ครับ เมื่อสักครู่เราบอกว่าก่อนหน้าที่จะมี LifeVantage ยังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ไหนนะครับ ที่กล่าวได้ว่าลด oxidative stress ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ที่เป็นพืชต่างๆ หรือน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ เทียบกับสิ่งที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองนะครับ อันที่หนึ่งเขาบอกว่าด้านนี้นะครับคือสิ่งที่เราทานเข้าไป จะให้ผลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วจบ แปลว่าอะไรครับ ทุกครั้งที่เราทานเขาไปทำหน้าที่ลดอนุมูลอิสระได้หนึ่งโมเลกุลต่อหนึ่งโมเลกุลแล้วหมดหน้าที่นั้นไปนะครับ ถ้าอยากได้ความสามารถนั้นต้องกินเข้าไปใหม่เรื่อยๆ ต้องกินเข้าไปใหม่ทุกๆครั้งถูกไหมครับ เพราะเขาหมดหน้าที่ไป ในขณะที่ผลิตภัณฑ์โปรแทนดิมนะครับ สามารถนะครับไปกระตุ้นนะ เอส โอ ดี Superoxide Dismutase และเอนไซม์อื่นๆในการต้านอนุมูลอิสระนะครับ ให้ผลลัพธ์หนึ่งโมเลกุลที่ร่างกายสร้างขึ้นต่อหนึ่งล้านโมเลกุลต่อวินาที ทุกๆวินาที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน เจ็ด วันต่อหนึ่งสัปดาห์ โดยไม่ต้องทานเข้าไปอย่างนี้ดีไหมครับ
ดี
ดีเนาะ ถ้าเลือกซ้ายกับขวาเอาแบบไหนดีครับ
ขวา
ขวาค่ะ
ขวาอยู่แล้วนะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับ มีการวิจัยมีการทดลองนะครับว่าเอานะครับกลุ่มทดลองเนี่ยอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง แปดสิบ ปีนะครับ เมื่อทดสอบนะครับก่อนทดสอบเนี่ยจะพบว่าค่าของ oxidative stress เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อไม่ได้ทานโปรแทนดิมเนี่ยครับ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แปรผันตามอายุ แต่เมื่อทานโปรแทนดิมไปแล้วนะครับ ทุกระดับอายุเนี่ยมีค่าของ oxidative stress เท่าๆกันก็คือเทียบเท่ากับตอนที่เรามีอายุ ยี่สิบ ปี อย่างนี้ดีไหมครับ
ดี
ดีเนาะ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เฉลี่ยก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วัน นอกเหนือจากนี้นะครับ เราต้องบอกว่ามีสถาบันวิจัยอิสระนะครับ คำว่าอิสระไม่ขึ้นอยู่กับบริษัท LifeVantage นะครับ ไม่มีผลใดๆต่อการเชียร์บริษัทเลยนะครับ อยู่ใน PubMed เนี่ยมากกว่า ยี่สิบ งานวิจัย ณ วันนี้เนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบแปด งานวิจัยนะครับ ถ้าใครบอกว่าเดี๋ยวทดลองด้วยตัวเองก่อนนะครับ หรือบางคนบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปค้นคว้าข้อมูลเหล่านี้นะครับ หลังจากค้นคว้าแล้วกลับมาหาเราบอกว่า อ๋อ ดูเรียบร้อยแล้ว เอ่อ รู้สึกว่าไม่เป็นแบบนั้น ไม่เป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเขาเนี่ยจะต้องเก่งกว่ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแน่ๆเลยถูกไหมครับ บ้านเขาจะต้องมีห้องแลบสำหรับพิสูจน์มากกว่าฮาร์วาร์ดจริงไหมครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถยืนยันด้วยสถาบันแบบนี้ครับ Ohio State Harvard American Heart Association ซึ่งเขามีศูนย์นะครับ หรือมีห้องปฏิบัติการในการทดลองทดสอบเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆ เราไม่จำเป็นจะต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยที่สนับสนุนอยู่แล้ว และวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการนะครับเรียกว่าออกอากาศโดยสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี Wall Street Journal Today Show เอ บี ซี News พี บี เอส ด็อกเตอร์ Phil และที่สำคัญที่สุดนะครับ การจดสิทธิบัตรในสหรัฐอเมริกามีมากถึง เจ็ด ฉบับด้วยกันนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยเราเราจะเอาสมุนไพรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วไปจดสิทธิบัตรบอกว่าช่วยจดสิทธิบัตรแห้วเออไม่ใช่เนาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะถามว่าเขาจะจดให้เราไหมครับ ไม่จดยกเว้นว่าเราจะต้องพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยเป็นสิ่งที่มันพิเศษสุดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ เจ็ด ฉบับที่คุ้มคุ้มครองเรา ยี่สิบห้า ปี แปลว่าวันนี้จะไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนที่สามารถที่จะใช้สูตรแบบโปรแทนดินเนี่ยได้นะครับ และนะครับมหาวิทยาลัยที่ชื่อ Washington State ได้กล่าวไว้ว่านะครับ นี่คือสิ่งที่มีศักยภาพที่สุดนะครับ ทั้งในด้านการรักษาและการป้องกันนะครับ เป็นความก้าวหน้าที่สุดเรียกว่าฝ่าทะลุในประวัติศาสตร์การแพทย์นะครับ นี่คือ Washington State ได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้นเราคงไม่สามารถเพิ่มเติมข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว เท่านี้พอไหมครับ พอนะเยอะมากเกินกว่าที่จะหาสถาบันใดๆเนี่ยมามาอ้างแบบนี้ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับจากคำว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู ก็คือโมเลกุล เอส โอ ดี นะครับ ถูกควบคุมด้วยนะครับ ยีนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู จาก เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยนะครับ บริษัท LifeVantage ขยายผลนะครับว่าทุกๆเซลล์เรามี เอ็น อาร์ เอฟ ทู จึงเกิดผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะครับ ชื่อว่า True Science ทำ